ฝุ่นควันที่เกินค่ามาตรฐานปกคลุมพื้นที่เป็นเวลานานหลายวัน ทำให้เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปางแดงตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ต้องทำกิจกรรมอยู่แต่ในห้องเรียน เด็กหลายคนมีอาการแสบตาแสบจมูก บางคนมีเลือดกำเดาไหล โรงเรียนต้องสั่งงดกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมด โดยให้นักเรียนระดับอนุบาลนอนในมุ้งตาทีเนื่องจากโรงเรียนไม่มีห้องปลอดฝุ่น
ทำให้เราแสบตาค่ะ แล้วก็ทำให้แบบคันจมูกทำให้ไม่สบาย แล้วก็น้องบางคนก็มีเลือดกำเดา แล้วก็จากที่ออกมาเล่นข้างนอกก็ไม่ได้ออกมาเล่นข้างนอกแล้วค่ะ แล้วก็จากที่เข้าแถวข้างนอกก็ต้องเข้าแถวข้างในทำอะไรในร่ม แล้วก็อยู่แต่ในห้องค่ะ
ขณะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง3แห่งของเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงมีเด็กมาเรียนไม่ถึง50%เนื่องจากผู้ปกครองเกรงว่าบุตรหลานจะได้รับผลกระทบจึงไม่ให้เด็กมาโรงเรียน
ช่วงนี้หายไปเยอะเลยค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันมี ควันค่ะ ควันไฟเยอะมากเลยค่ะ อยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะต้องอยู่ในห้องตลอดเลย บางคนผู้ปกครองก็ไม่ให้มาค่ะ
เด็กๆมีอาการอะไรบ้าง
ก็จะแสบแสบคอแล้วก็มีบางคนไอเลยค่ะ
น้ำมูกไหล
ค่ะน้ำมูกไหลด้วยค่ะ
คือเราต้องไม่ให้เด็กออกไปเรียน
ค่ะไม่ช่วงนี้ไม่ให้ออกไปเลยค่ะ ต้องอยู่ข้างในห้องตลอดค่ะ ออกไปเฉพาะตอนทานข้าวแล้วก็ทานไป ทานน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำแค่นั้น
เด็กก็จะมีอาการเป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดมีน้ำมูก แล้วก็บางคนไอ บางคนมีน้ำมูกที่น้ำมูกไหลออกมาก็จะมีเลือดปนมาค่ะ ช่วงนี้ครูก็เลยให้เด็กอยู่แต่ข้างในอาคารไม่ให้เด็กออกไปเล่นข้างนอกค่ะ ในช่วงนี้เพราะว่าหมอกควันหนาแน่นมาก
ด้วยสภาพพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงเป็นป่าเขาและยังมีไฟป่าเกิดขึ้นหลายแห่งทำให้ฝุ่นควันปกคลุมพื้นที่หนาแน่นและยาวนาน ส่งผลให้ประชาชนและเด็กนักเรียนในพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบจึงประกาศเตือนให้งดทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง
มีเยอะฮะอย่างเมื่อกี้ไปเจอนักเรียนโรงเรียนบ้านพังแดงเนาะก็มีอยู่ๆก็เลือดกำเดาไหล แล้วก็ผมก็เห็นชาวบ้านหลายคนอ่ะก็มีเลือดกำเดาไหลอ่ะคือได้รับผลกระทบจากหมอกควันค่ะนี่เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้มีการอยู่ในที่ อยู่ในอาคารโดยเฉพาะทางผู้ที่รับผลกระทบในเรื่องของ มีปัญหาในเรื่องของระบบทางหายใจ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าที่ผ่านมาภาครัฐและเอกชนได้จัดทำห้องปลอดฝุ่นไว้รองรับประชาชนแล้วกว่า 1,500 แห่ง
ปัจจัยที่มันยากก็คือว่าศูนย์เด็กเล็กบางแห่งอยู่บนดอยบนเขาเนี่ยเขาไม่มีห้องแอร์ คือมันไม่มีห้องกระจกหรือห้องอะไรที่ปิดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นให้การ หลักการของห้องลดฝุ่นคือต้องกันคือกันอากาศกันฝุ่น พอไม่มีตัวนี้ก็เลยจะยากนิดนึง นะครับแต่ว่ากำลังจะเร่งทำให้ครบ
จังหวัดเชียงใหม่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกว่า 600 แห่ง ในจำนวนนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีห้องปลอดฝุ่นแล้วกว่า 400 แห่ง ส่วนที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลและไม่มีเครื่องปรับอากาศ โดยทางจังหวัดอยู่ระหว่างหาแนวทางในการดำเนินการให้ครอบคลุมทั้งหมด สมครางเครือบุญ Thai PBS รายงาน